สวัสดีครับ มาอีกแล้วทนงค์ channel พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ได้ของดีมาฝาก ได้ลาบหมูพี่น้องลาบหมู ลาบหมูมื้อนี้ เอา เอาบ่ได้พบปะพี่น้องหลายมื้อหลายเว้นเนาะพี่น้องโอ้ยสมันยากหลาย ช่วงนี้ยากอีหลีพี่น้อง กะขอโทษขออภัยพี่น้อง อยากพบปะมื้อนี้ก็ฟ้าปิดมื้ออื่นก็มีภาระอีกพี่น้องโอ้ย บ่ธรรมดา <laughs> ไปหันไปนี่ พี่น้องช่วงนี้ลูกหลานก็สิเปิดเทอมเดี๋ยวสู้นั่นซื้อนี่แล้วนู่นเล่นนี่ หลายอันหลายอย่างเอากองเขามาลูกละ กองเขาบ่ทันมี เฮ็ดกับหลานพี่น้อง ยากหลายขอโทษขออภัยบ่ได้พบปะพี่น้องอยู่ สามสี่ มื้อพี่น้อง มื้อนี้ พอดีสีว่างๆแม่ก็ พอได้มีเวลาพบปะกับพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนู เอา วันนี้ผักติ้วเนาะพี่น้องผักติ้ว หมักทั่ว ผักแพรวโอ้ยหลายอันหลายอย่างพี่น้อง เต็มอาญะเลยบ่รู้ว่า สิกินเบิดบ่นี่พุ่นตกลงมากับปานนี้ เอ้ยพี่น้องเลยจังไดบ่เป็นล่ะ แซ่บหลาย ทนงค์ channel บ่ไปไสดอกแต่ว่าย่ำยากกะพักผ่อนไป เคิกไปน้องพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็มีผู้เดียวลูกเต้าเขาก็มีภารกิจ เหตุการณ์เหตุงานของเขา ก็เลยได้เรื่องอยู่บ่เศร้าไปอยู่บ่เศร้ายากก็บ่ได้เฮ็ดง่ายก็จังได้มาพบปะพี่น้อง ก็หวังว่าพี่น้องคงสิเข้าใจเนาะบ่ได้หนีไปไสพี่น้อง อ่ะ ติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อนอื่นอ่ะ ถ้ากดแล้วก็มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อบาดให้ลาบหมู สุกๆพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้โรคภัยก็ได้ยินข่าวนู่นนี่นั่นก็บ่สบายใจเฮามากินสุกกันดีกว่าเนาะ เอาคำแรกแหกมันพี่น้อง โอ้สุกสุก กินสุก แซ่บคือเก่า ผักแพรวพี่น้องผักแพรว <laughs> ซื้อปลากดมาโลนึงเมื่อวานนี่พี่น้อง คำคำ ยายเรากินปลาผมกินหมู อืม ผักหลายพี่น้อง มะระขี้นก ขม แซ่บ อืม <laughs> ฟ้าปิดพี่น้อง ไข้แน่แล้ว มีน้ำมีนวลแล้วแผ่นดินก็ได้ ต้นไม้ต้นไร อืม แซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม ผักซิว อืม ผักก็ปลูกกินเองพี่น้อง ปลอดสารพิษ มันมีน้ำกัดพี่น้อง หมดเดือดด้วยเนาะ อืม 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 อืมอยู่พี่น้องมันแซ่บ <laughs> เครื่องในครบ หัวใจ ตับ เข้าท่าพี่น้อง อืม ก็ขนมสมปุลุย ผักติ้วกลาย จับคือเก่า อืม พี่น้อง ของเขาสุดๆ บอกกลับปากแล้ว อืม อืม ผักแพรวกำลังงามพี่น้องโอ้ย เอ้า พี่น้อง ขอจานพันเลยลวกสุก ลาพี่ลาน้องเราบัน คำสุดท้ายก่อน ผักอะไร ขอโทษขออภัย มดเดือดกัดมันเสียบุคลิกแน่จังไงพี่น้องยุคปุ่นยุคพี่มัน มันขั้นมันออกห่อนหมดเดือดหมดเป็นอย่างก็จะเอื้อน หน้านี่มันจะมีเอ้า ลาพี่ลาน้องสำนี้เหรอพี่น้อง สวัสดีครับ